ยังไงวะเนี่ย โคตรเสียวเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีผู้ชมใหม่นะครับ ผมรู้แล้ว ผมไปเข้าตู้ขวาสุดก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวพอมันทำลายรางเสร็จผมค่อยเข้าตู้ซ้ายข้างในเลย เอามา ลองแม่งทุกวิถีอ่ะ มันต้องมีวิถีไหนบ้างที่แม่งผ่านเนี่ย
Can't let him see me.
เดี๋ยวไปเลยวะ ลองไปเลยดูนะครับ นะ ตายไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เดี๋ยวลองเข้าตู้นี้ก่อน เอาไป นั่งมีมีเสียงหัวใจเต้นด้วย อ่ะ ยังไงเพื่อน คือเกมอื่นอะ Last of Us Days Gone อะไรก็ตามที่เล่นมา เวลาผีเห็นเราอะเราหนีได้อะ เกมเนี้ยผีเห็นเราอะคือตายนะ ถ้ามันคิดว่าจะให้เราหลบก็คือหลบให้พ้นอะอืม ยังไงวะเนี่ย เหี้ยแม่งทำลายยับ อยู่งี้แม่งไม่ work เลยว่ะ คือมองไม่เห็นว่ามันทำอะไรเว้ย คือไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไรไงตอนเนี้ย ถ้าเสียงหัวใจเต้นแสดงว่า ศัตรูเริ่มอยู่ใกล้เราครับ นะ ขอบคุณก๊อฟนะครับที่กดไลค์นะครับผม ไหนวะ มึงทำอะไรอยู่วะ กูออกเลยด้วยกันนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราออกมาตรงเนี้ย เราแม่งมาติดตรงนี้เว้ย เรากระโดดข้ามไม่ได้ด้วยไง นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่ป่ะ เราต้องล่อให้มันในนี้เฮ้ยไม้ขวด เอาขวดไปทำอะไรวะปลามันเหรอไม่น่าใช่ว่ะปลาล่อมากกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย โดนเก้าอี้ เฮ้ยตรงนั้นเปิดแล้วทางเปิดแล้วทางเปิดสองทางแล้วเพื่อน นะเหลือแค่ว่าจะไปยังไง ต้องดูมันก่อนว่ามามาทางไหน เฮ้ยมาทางนี้ว่ะ เราไปทางนี้ว่ะ ใช่ไหมวะ ไอ้เหี้ยกูปาไปดีกว่านะ นี่ให้มึงแบบงงง เฮ้ยยังไงมันไปแล้วเข้าเข้าเข้าเร็วเร็วเร็ว ขวาซ้ายวะเอาเหี้ยซ้ายตันไอ้ขวาตัน โอ้โอ้โอ้ แล้วทางไปทางไหนต่อเพื่อนอ๋อประตู เข้าไป อ้าวรอดแล้วครับ โอ้ แม่งเถื่อนตั้งแต่ต้นเกมนะเกมนี้บอกเลย เดี๋ยวนะ ไงนะ มีอะไรให้เก็บบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับนะเดินขาก็เพกมาแม่งโคตรนานตอนเนี้ย ไม่มีเลยครับ นะ ไอ้พวกนี้พ็อปหมดครับไม่ใช่ของนะ โอ้ย โอ้โห ฉากอะไรของมึงมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหี้ยแล้ว โอ้โอ้ไปไปไป โอ้ยไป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  ไปครับไป โอ้โห ได้ เดี๋ยวรอกูมีปืนก่อนนะ <laughs> รู้เลยไปสู้มันดีครับ สวัสดีผู้ชมใหม่นะครับ นะคุณอยู่กับ GenjiGamer ครับ ในเกมที่ชื่อว่า Evil Within ครับผมภาคหนึ่งนะ อันนี้ภาคหนึ่ง มีสองภาค นี่ chapter หนึ่งเคลียร์